คลิปนี้เราจะไประนองกันครับ นี่เราก็มาถึงจุดที่เราจะแวะพักที่แรกนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าเขาคอม้าครับ แต่ก่อนจะเข้าเราต้อง จ่ายตังค่าเข้าก่อนนะครับ คนละยี่สิบบาท ถ้ารถมาด้วยก็เพิ่มอีกคันละสามสิบบาท นี่เราได้มาแล้วครับ ตั๋วผ่านทาง ระยะทางขึ้นไปจุดชมวิวก็ประมาณห้าร้อยเมตรเห็นจะได้ครับ ทางไม่ค่อยชันเท่าไหร่ รถเล็กขึ้นได้สบายครับ นี่ครับ มาถึงกันแล้วครับ จุดชมวิวเขาคอม้า ก็เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า แม่น้ำกาบบุรีนะครับ จะเป็นพื้นที่ป่าสงวนนะครับ ท่านผู้ชมสามารถมองเห็นไปฝั่งนู้นได้เลยนะครับ ฝั่งนู้นก็คือประเทศเพื่อนบ้านเราพม่าครับ ดูสิครับ ป่าของเขายังอุดมสมบูรณ์เลยครับ ชมวิวเสร็จก็เดินทางกันต่อเลย และเราก็ขับมาถึงน้ำตกปุญญบาล น้ำไม่ค่อยมีเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง น้ำเลยค่อนข้างน้อย แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมาก ปกติถ้าเป็นช่วงหน้าฝนน้ำค่อนข้างจะเยอะแล้วก็สวยงามกว่านี้ครับ ก่อนเข้าตัวเมืองระนอง เราก็เจอร้านกาแฟร้านหนึ่งซึ่งเป็น signature ของที่นี่เหมือนกัน ชื่อร้านว่า ห้วยค้างคาว จะเป็นครับร้านกาแฟเล็กๆอยู่ริมทางนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นธรรมชาติ นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ นี่ เป็นกาแฟสด ที่นี่จะเป็นร้านกาแฟเน้นให้ลูกค้ามานั่งสัมผัสใกล้ชิดกับธรรมชาติ นั่งจิบกาแฟชมน้ำตกน้ำไหลชิลๆไปเรื่อยๆ
สามอย่างแล้ว
ผมได้มีโอกาสคุยกับเจ้าของร้าน เจ้าของร้านบอกว่าช่วงนี้ก็เงียบๆหน่อย เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด มาถึงระนองก็ต้องมาเช็คอินที่นี่ครับ ที่นี่เรียกว่า บ่อน้ำพุร้อนรักษะวาริน ซึ่งน้ำร้อนเนี่ยก็จะเป็นน้ำร้อนแบบ ผุดขึ้นมาจากใต้ดินแบบธรรมชาติ
การเอา ตัวแห่ไปซื้อตั๋วกัน
ส่วนวันที่ผมมาเนี่ยคนค่อนข้างเยอะ ก็เลยไม่มีที่ให้แช่ ผมก็เลยขอบายแล้วกัน เดี๋ยวไปที่ ที่ต่อไปดีกว่าครับ เพราะว่าที่ต่อไปก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดระนองเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูซิว่าคนจะเยอะไหม
ปล่อยกันเลย เสียบจ้า
และเราก็มาถึงที่ที่เช็คอิน ของจังหวัดระนองอีกที่หนึ่งครับ ที่นี่ก็คือ ภูเขาหญ้า หรือสมัยก่อนเขาเรียกกันว่าภูเขาหัวล้าน แต่ตอนเรามาเนี่ยคนค่อนข้างเยอะ ถ่ายรูปไม่สวยแน่เลย เราก็เลยขอผ่านครับ ส่วนมื้อค่ำเราก็ได้มาทานอาหารที่ร้านคุ้นลิ้นจังหวัดระนอง ดาราส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวจังหวัดระนองก็จะมากินข้าวกันที่นี่ครับ เดี๋ยวเราลองไปชมบรรยากาศในร้านแล้วก็สั่งอาหารกินซิ ว่าทำไมดาราทุกคนถึงมากินที่นี่กัน นี่ก็จะเป็น บรรยากาศในร้านครับ ลูกค้าค่อนข้างเยอะ วันที่เรามากินเนี่ย โต๊ะไม่ว่างครับ ต้องรอสักประมาณ สิบห้า นาทีถึงจะได้โต๊ะ เราก็ได้สั่งมาหลายอย่างเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น signature ของทางร้านเนี่ยแหละ ก็จะมีพวกแกงส้มไข่ปลาริวกิว ปูนิ่มทอด กุ้งทอดซอสมะขาม จบจากดินเนอร์เราก็เดินทางมาที่พัก ที่เราเลือกพักที่นี่เพราะว่าการตกแต่งสวยงาม ที่นี่จะตกแต่งสไตล์คอตเทจอังกฤษ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าโดยรอบๆครับ บรรยากาศดีมาก เพราะว่าล้อมรอบด้วยภูเขาแล้วก็ทะเล สามารถมองเห็นวิวน้ำตกจากรีสอร์ทได้ breakfast ก็จะเปิดให้บริการ แปดโมงถึงสิบโมงครับ เพราะว่าหลัง สิบโมงเนี่ย สถานที่เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคาเฟ่ ที่นี่ช่วงวันหยุดนี่ผมขอบอกเลยว่าคนเยอะมาก breakfast ที่เขาเสิร์ฟก็จะมีพวกข้าวต้ม พวก American breakfast แล้วก็ขนมไทยครับ ชากาแฟก็สั่งได้ นั่งจิบชาชมวิวไป บรรยากาศดีดี ดูสิครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้าน สามารถมองเห็นวิวภูเขาวิวน้ำตกได้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทครับ จะอยู่ท่ามกลางหุบเขา บรรยากาศช่วงเช้าก็จะเย็นๆหน่อย อันนี้ช่วงประมาณเก้าโมงได้ เดี๋ยวผมถ่ายรูปอีกสักหน่อยก็จะเดินทางไปแล้วครับ ใกล้ๆรีสอร์ทก็จะมีร้านโรตีชื่อดังอยู่ร้านหนึ่ง ชื่อร้านโรตีนิสรา แต่ช่วงที่ผมมาเนี่ยคนค่อนข้างเยอะอย่างที่เห็นแล้วครับ ผมก็เลยตัดสินใจไม่กินดีกว่า มาต่อกันด้วยคาเฟ่ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดระนองอีกที่หนึ่งครับ ที่นี่คือบ้านในหมง บ้านในหมงจะแยกเป็นสองส่วน จะมีส่วนของบ้านพักแล้วก็ส่วนของคาเฟ่ครับ ที่นี่ก็จะมีทั้งเครื่องดื่ม เค้ก แล้วก็อาหารจานเดียวครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้าน มีรูปน้องมุกดาด้วย ส่วนบรรยากาศภายนอกร้านก็เน้นแบบใกล้ชิดธรรมชาติ นี่ฮะ คนค่อนข้างเยอะ
Sparkling.
เพื่อนๆคนไหนแวะมาระนองก็แวะมาได้นะครับ เป็นคาเฟ่แนวแบบใกล้ชิดธรรมชาติ ผมแนะนำเลยครับ ที่นี่ผมค่อนข้างชอบมาก ไปกันต่อครับ มื้อเที่ยงเราก็ได้จัดส้มตำไปครับ ร้านเจ๊จิ๋มตรงข้ามภูเขาหญ้า เขาบอกว่ารสชาติเลิศที่นี่คือ ระนองแคนย่อน คนที่นี่บอกว่าจะมีจุดชมวิวของระนองแคนยอนอยู่ ก็ใช้เวลาเดินเท้าไปเนี่ยก็ประมาณ สองร้อย เมตรเห็นจะได้ เดินเรื่อยๆสบายครับ ห้า นาทีก็ถึง และแล้วผมก็มาถึงยังจุดชมวิวระนองแคนยอน
โอ้โคตรสวยเลยว่ะ
เขาบอกว่าวิวสวยมาก ก็ขึ้นมาถ่ายรูปเก๊กท่านิดหน่อยครับ เดี๋ยวก็ลองไปละ เพราะว่าข้างบนเนี่ยค่อนข้างร้อน ขายยังไงครับ
ถุงละยี่สิบค่ะสามถุงห้าสิบค่ะ
งั้นเอาสามถุงครับ
ได้ไหม ใส่
ก่อนกลับกรุงเทพแล้วก็แวะซื้อซาลาเปาทับหลีซะหน่อย ไว้กินบนรถ เผื่อหิว ทริปของผมก็จบลงครับ สองวันหนึ่งคืนที่ระนอง แล้วพบกันใหม่ครับ